ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์สาวกผู้ทำรงทรงไว้ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสียงอ่านพระไตรปิฎก ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ 10 หน้าที่ 301 มหาสติปัฏฐานสูตร ว่าด้วยการเจริญสติปัฏฐานสูตรใหญ่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิคมของชาวกุรุ สื่อกัมมาสธรรมะ แคว้นกุรุ ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาครับสั่ง เรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาค จึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางอันเอก เพื่อความบริสุทธิ์ ของเหล่าสัตว์ เพื่อล่วงโสกะและปริเทวะ เพื่อดับทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญาณธรรม เพื่อทำให้แจ้ง สู่นิพพาน ทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ประการ สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา ทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ อุเทศจบ มหาสติปัฏฐานสูตร หมวด กายานุปัสสนาว่าด้วยการพิจารณา กาย ในหมวดลมหายใจเข้า หมวดหายใจออก ภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายอยู่อย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนต้นไม้ก็ดี ไปสู่เรือนว่างก็ดี นั่งคู่บัลลังก์ ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้สัตว์ว่า เราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้สัตว์ว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้สัตว์ว่า เราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้สัตว์ว่าเราหายใจออกสั้น เราเพิ่งสำเนียกว่า เรากำหนดรู้กองลมทั้งปวง หายใจเข้า เพิ่งสำเนียกว่า เรากำหนดรู้กองลมทั้งปวง หายใจออก สำเนียกว่า เรา ระงับกายสังขาร หายใจเข้า สำเนียกว่า เราระงับ กายสังขาร หายใจออก ภิกษุทั้งหลาย สร้างกลึงหรือลูกมือสร้างกลึง ผู้มีความสำนาญ เมื่อสักเสือกยาวก็รู้สัตว์ว่า เรา สักเสือกยาว เมื่อสักเสือกสั้น ก็รู้สัตว์ว่า เรา สักเสือกสั้น แม้สันใด ภิกษุก็สันนั้นเหมือนกัน เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้สัตว์ว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้สัตว์ว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้สัตว์ว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้สัตว์ว่าเราหายใจออกสั้น สำเนียกว่า เรากำหนดรู้กองลมทั้งปวง หายใจเข้า สำเนียกว่า เรากำหนดรู้ กองลมทั้งปวงหายใจออก สำเนียกว่า เราระงับกายสังขาร หายใจเข้า สำเนียกว่า เราระงับกายสังขาร หายใจออก ด้วยวิธีนี้ ภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายภายในอยู่ พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกอยู่ หรือพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายใน ทั้งภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดแห่งลมหายใจ ในกายอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุดับ แห่งลมหายใจอยู่ หรือพิจารณาเห็นทั้งธรรมเป็นเหตุเกิด ทั้งธรรมเป็นเหตุดับ แห่งลมหายใจในกายอยู่ หรือว่าภิกษุนั้นมีสติปรากฏอยู่เฉพาะหน้า ว่ากายมีอยู่ ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณ มีกาย ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญสติเท่านั้น ไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิอยู่ และไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายอยู่อย่างนี้แล หมวดลมหายใจเข้า ออก จบ